สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาสายยาง นิ่มเด้งนะครับ ขนาด 5 หุนนะครับ แนะนำ ชุดนี้เลยนะครับ ความยาว 30 เมตรนะครับ มาดูข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็น2ชั้นนะครับนะสีดำนะครับนะสายยางแบบ 2 ชั้นนะครับ คือข้อดีนะครับ สายยางรุ่นนี้นะครับ1นะครับ เวลามัน งออย่างเงี้ยนะครับ มันคืนตัวได้ง่ายนะครับนะ สายยางสีฟ้า สายยางเหนียวนะครับ เป็นแบบเหนียวเด้งดีนะครับ หนาด้วยนะครับ ความหนานะครับ เนี่ยครับหนามากเลยนะครับ ทนแดดนะครับ ไม่กรอบง่ายนะครับ คุณภาพดี ความยาว ชุดนี้นะครับ ความยาว 30 เมตรนะครับ30 เมตร ราคาหลักร้อยเองนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ สามารถไปกดในตะกร้าได้เลยนะครับ คุณภาพของเนื้อ นะครับ ของเนื้อสายยางเนี่ยเป็นเนื้อ หนาพิเศษนะครับ คุณภาพสายยางนะครับ เป็นเนื้อหนาพิเศษ แล้วก็ไม่แตกหักง่ายนะครับ ไม่งอนะครับ คืนตัวได้ไวนะครับ เวลาเรา ใช้สายยางนะครับ ถ้าเป็นสายยางแบบอื่นหรือที่เราเคยใช้นะครับ มันจะกรอบหรือแข็งตัวได้ง่ายนะครับ แต่สายยางชุดนี้หรือรุ่นนี้นะครับ ดูครับ คืนตัวได้ง่ายครับ ถ้าเราหักอย่างนี้นะครับ มันคืนตัวได้ง่ายเลยนะครับนี่ครับ ใช้ดีและทนมากนะครับ ทนแดดได้ดีนะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยเราเนี่ยก็ถือว่าเป็น สายยางที่ทนแดดได้ดีพอสมควรนะครับ มาดูนะครับก็จะมีใบรายละเอียดให้ตามนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ใช้กับของเหลวประเภทน้ำนะครับ แรงดันที่ เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ อุณหภูมิที่เหมาะสม วัสดุการผลิตนะครับ ก็จะเป็นพลาสติก PVC ที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ใครที่กำลังมองหาสินค้าดีมีคุณภาพ และราคาไม่แพงนะครับ แนะนำ ตัวนี้เลยนะครับ ที่เห็นณตอนนี้นะครับ ความยาวประมาณ 30 เมตรนะครับ30 เมตรนะครับ มี2สีนะครับ หรือ2ชั้นนั่นเองนะครับนะครับ ชั้นด้านนอกจะเป็นสีฟ้า ชั้นด้านในนะครับจะเป็นสีดำและทนทานนะครับ ไม่หักไม่งอนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ พอเราหักลงอย่างเงี้ยมันก็คืนตัวได้ไวนะครับ พอสมควรเลยนะ ใครที่สนใจก็เข้าไปกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลย ความยาว 30 เมตรนะครับ ไม่ว่าจะเอาไปใช้กับ ตัว ที่เป็นก๊อกน้ำแถวบ้านนะครับ หรือจะต่อกับก๊อกที่เป็นหัวแปรงฉีดน้ำต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ขนาดนะครับของสายยางชุดนี้นะครับ ขนาด 5 หุนหรือ5/8นะครับ ขนาด 5 หุนหรือ5/8นะครับ สายยาง 5 หุนหรือ5/8ความยาว 30 เมตรนะครับ เป็นยางสายทึบแสงสีฟ้า นะครับ สายยางแบบเหนียวนะครับ เหนียวมากเลยนะครับนะ ไม่หักไม่งอนะครับ นะครับคืนตัวได้ง่ายเด้งหนานะครับ เด้งดึงเด้งดึงได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นวัสดุที่ดีมีคุณภาพนะครับ แนะนำร้านนี้เลยนะครับนะก็เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ ดูตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจก็เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ความหนานะครับนี่ครับ ถือว่ายาวมากนะครับ30 เมตร นะครับ สนใจก็เข้าไปกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ